สัตวแพทย์อาสา จส.100
เป็นประจำในช่วงสายๆของวันอาทิตย์นะคะคุณผู้ฟังเราจะมีช่วงเวลาของสัตวแพทย์อาสา จส.100แล้วก็วันนี้พูดคุยกับนายสัตวแพทย์สมชวน รัตนมังคลานนท์ค่ะผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์นะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ของไก่ใช่ไหมคะไก่สดไทยบอกว่าตอนนี้นำส่งไปถึงประเทศเกาหลีละใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในส่วนของสถานการณ์ในต่างประเทศของสินค้าไก่ไทยปัจจุบันเราเป็นยังไงอะคะ
ครับ
คือขยายตลาดเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะยังไง
ครับใช่ครับคือตอนนี้นะครับในสินค้าไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ดิบไก่ปรุงสุกไก่แปรรูปนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ ในประเทศไทยเนี่ย ทำให้คุณภาพมาตรฐานได้ดีนะครับ
อืมค่ะ
ก็ทำให้ส่งออกไป หลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มันก็ตลาดก็ดีมากครับดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะอย่างบอกว่าเราส่งออกไก่ไปเกาหลีใต้ไปเกาหลีได้อันนี้หมายถึงว่าเราเป็นการเปิดตลาดเพิ่งเปิดตลาดใหม่หรือว่าจริงๆแล้วมันมีมานานแล้วคะตลาดนี้เนี่ยค่ะ
ครับสำหรับตลาดเกาหลีเนี่ยนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเมื่อประมาณ 12 ปีที่แล้วที่
ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดไข้หวัดนกนะครับ
ค่ะ
เราก็เคยส่ง ไก่ดิบให้กับทางเกาหลี ครับ
ค่ะ
มูลค่าประมาณ 3,000 กว่าล้านนะครับ
ค่ะ
3,000 กว่าล้านบาททีนี้พอเกิดเหตุไข้หวัดนกระบาดเนี่ยนะครับทำให้เขาหยุดซื้อเรา
อืมค่ะ
ทีนี้ประเทศไทยก็เลยพัฒนาจากการขายไก่ดิบมาทำเป็นไก่ปรุงสุกแปรรูปนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตลาดที่เกาหลีเนี่ยเขาก็ชอบไก่สดนะครับดิบ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงปัจจุบันนี้นะครับเราก็สามารถที่จะปลดล็อก
ค่ะ
ให้ทางเกาหลีเนี่ย อนุญาตให้นำเข้าไก่ดิบของเราได้คนหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะการที่ปลดล็อกได้แปลว่ามาตรฐานของเราเนี่ยเป็นที่มั่นใจ
ครับผมคือที่ปลดล็อกได้เนี่ยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย สามารถดูแลควบคุมระบบการเลี้ยงอุตสาหกรรมสัตว์ปีกได้อย่างมีมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับ
อืมค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เขาก็มั่นใจในคุณภาพมาตรฐานของเรา
อ๋อค่ะ
และประกอบกับทางรัฐบาลนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ค่ะ
ท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเนี่ยก็ได้เจรจากับทางประเทศเกาหลี
ค่ะ ค่ะ
ครับใช้เวลาเป็นปีนะครับ
ค่ะ
กว่าที่จะ ผ่านขั้นตอนต่างๆจนกระทั่งทางเกาหลีเขายอมครับ
อืม ค่ะ ในที่สุดก็ผ่านนะคะก็คือยอมที่จะให้เราส่งออกได้อีกครั้งหนึ่งส่งเข้าประเทศเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผมครับ
ถ้าตลาดเกาหลีนี่มันตลาดใหญ่มากเนี่ยแนวโน้มตลาดเป็นยังไงอะคะ
ในแง่ของการส่งออกไก่ดิบของเราเนี่ยนะครับตลาดใหญ่สุดจะเป็นญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อญี่ปุ่น
แล้วก็ EU นะครับภาคยุโรป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นอีกตลาดหนึ่งประมาณตลาดลำดับ3ของเราแล้วนะฮะในส่วนของไก่ดิบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เกาหลีใต้เนี่ยเทียบเคียงกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ ลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกค้าทางเกาหลีใต้เนี่ย
ค่ะ
ก็พยายามที่จะมาติดต่อนะครับเพราะว่าเนื่องจากเราได้เปรียบ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราอยู่ใกล้กับเกาหลีนะครับแล้วก็วัฒนธรรมคล้ายกันครับ
อ๋อใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็
ก็ถือเป็นตลาดลำดับ3ไก่ดิบของไทยนะฮะที่เป็นตลาดที่
ของไทยเราค่ะ
ผู้ประกอบการไทยเนี่ยต้องการนะฮะ
อืมค่ะค่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าฟังเนี่ยมันเป็นแนวโน้มที่ดีมากแล้วมันส่งผลดีกับบ้านเราด้วยส่งผลดีต่อต้องบอกว่าไก่คนอะไรก็ในส่วนของผู้ที่เลี้ยงไก่ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
ก็อุตสาหกรรมไก่และอุตสาหกรรมไก่ที่เกี่ยวข้องก็มีต่อเนื่องนะครับไปถึง
ค่ะ
เกษตรกรรายย่อย
ค่ะ
contract farm ไปจนถึงผู้เลี้ยงผู้ปลูกพืชอาหารสัตว์เพื่อ supply ให้กับอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่ครับ
ค่ะ ค่ะ อืมเราเรียกว่า
รวมถึงแรงงานด้วยนะครับแรงงาน
ค่ะ
ในโรงงานในแรงงานในระดับฟาร์มเยอะเลยครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้เท่ากับว่าในส่วนของตลาดไก่เองของบ้านเราก็ต้องมีการขยายตัวมาจากก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะเลยสิคะผอ
ครับปีณปีนี้นะครับ
ค่ะ
มูลค่าการส่งออกเฉพาะที่เกี่ยวกับไก่นะครับ
ค่ะ
พวกไก่ดิบไก่สุกนะครับก็ร่วมเกือบ
ค่ะ
90,000 ล้านบาทนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
จากปีที่แล้วค่ะ
ขึ้นกว่าปีที่แล้วครับขึ้นกว่าปีที่แล้วประมาณ
ค่ะ
10% นะครับ
อืมค่ะ
ปีที่แล้วนี่ก็ 70,000 กว่าล้านนะครับ
ค่ะ ก็คือว่ามันไม่ได้เข้ามาเฉพาะแค่ในส่วนของบริษัทใหญ่ๆไม่กี่บริษัทแต่หมายถึงว่าในส่วนของเกษตรกรรายย่อยเองที่เขาก็ยังไงก็จะมีผล ที่ได้เป็นผลดีด้วย
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องแน่นอนเลยครับเพราะว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องของการส่งออกนะครับ
ค่ะ
การส่งออกเนี่ยทางผู้ค้าคู่ค้าเราเนี่ยเขาก็ต้องการสินค้าที่กับสินค้าเกษตรที่ได้มาตรฐานปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้เขาก็จะซื้อทุกคนเลยมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เขาก็ต้องซื้อจากเหมือนตัวแทนประเทศไทยนะครับที่จะส่งออกให้เขา
ค่ะ ค่ะ
เช่นบริษัท A B C D E F ต่างๆที่พัฒนาตัวเองจนมีความพร้อมทำให้ทางต่างประเทศเขายอมรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วการที่เขาจะมาซื้อของเราเนี่ยเขาต้องมาตรวจนะครับ
ค่ะ
บริษัท A บริษัท B บริษัท C บริษัท D นี่ใช้กฎหมายเนี่ยจะต้องยื่นสมัครไปแล้วเขาก็มาตรวจโรงงานตรวจกระบวนการผลิตของบริษัทนั้นทั้งหมดตั้งแต่เรื่องระบบฟาร์มนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยส่งออกหมดสมมติเกษตรกร โรงฆ่าทุกแห่งเป็นร้อยแห่งเลยอย่างเกาหลีก็คงต่างประเทศคงไม่สามารถที่จะรองรับได้ทั้งหมดเขาก็จะมาเลือกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอเขาเลือกแล้วเขาก็ขึ้นทะเบียนไว้
ค่ะ
ว่าบริษัทใดบ้างที่ส่งให้เขาได้
ค่ะ
เมื่อ ทีนี้ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ บริษัทเหล่านี้เขาก็ต้องหา product นะครับ
ค่ะ
หาไก่เนี่ยเพราะนั้น
อืม
เขาก็ต้องไปถ้าเขาเลี้ยงไม่ได้เขาก็ต้องไป
ค่ะ
contact ฟาร์มอะไรต่างๆมันก็จะโยง
ค่ะ ค่ะ ไปที่ฟาร์มต่างๆค่ะอืม
เป็น chain นะครับไปตามกันไปครับ
ค่ะ
คือถ้าเราส่งออกได้ตลาดในประเทศมันก็ดี
ค่ะค่ะ
เพราะว่าคู่แข่งก็จะเอาออกต่างประเทศไปมันก็ทำให้ราคาในตลาดก็ดี
ค่ะ
ครับก็ได้ทุกฝ่ายเลยครับ
อืมได้ทั้งฝ่ายเองเพราะฉะนั้นในส่วนของอย่างคนที่เขาใช้คำว่าเป็นเกษตรกรใช่ไหมคะที่เลี้ยงไก่อย่างนี้เนี่ยคือเขาจะต้องยังไงคะถือว่าจะต้องมีมาตรฐานคือแต่เขาจะเป็นบริษัทใหญ่มาตรวจดูมาตรฐานของฟาร์มแต่ละฟาร์มอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะของการกำหนดมาตรฐานต่าง
คือ ถ้าจะเลี้ยงเข้าสู่ระบบ
ๆค่ะ
นะครับที่ทางกรมปศุสัตว์กำหนดไว้เนี่ยก็จะต้องทำให้เขาเรียกว่าปรับระบบการเลี้ยงให้ได้มาตรฐานฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
ครับระบบมาตรฐานฟาร์มก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ มีสัตวแพทย์ดูแลครับเรื่องการใช้ยาใช้วัคซีนครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีระบบโรงเรือนมีระบบฟาร์มที่ไม่
ค่ะ
ไปทำให้ เรียกว่าสิ่งแวดล้อมเป็นพิษนะครับ
ต้องเป็นระบบปิดใช่ไหมคะ
ครับก็เป็นระบบปิดก็จะดีที่สุดครับ
ค่ะ
ทีนี้ ก็ สิ่งที่มุ่งหวังมาตรฐานฟาร์มก็คือ ทุกคนจะเข้าอยู่ในกรอบนะครับไม่ใช้สารเคมี
ค่ะค่ะ อื
ที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคในอาหารสัตว์
ม ค่ะ
ระบบการเลี้ยงป้องกันโรคได้ดีครับทำให้ผลผลิตดี
ค่ะ ค่ะ
มีสัตวแพทย์ดูแลเพื่อที่จะให้ ไม่ ผลิตออกมาแล้วเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนี้เมื่อเข้าระบบมาก็จะเป็นระบบมาตรฐานก็จะต้องถูกส่งต่อไปที่โรงงาน
ค่ะ ค่ะ
โรงงานก็จะต้องเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับ
ค่ะค่ะ
โรงงานที่ถูกกฎหมายมีมาตรฐานมีการตรวจทางแลบมีเจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
พนักงานตรวจโรคสัตว์คอยตรวจสอบครับ
ค่ะ
และเมื่อตรวจสอบแล้วก็อนุญาตให้เอาเนื้อออกมาขายหรือจำหน่ายจะส่งออกต่างประเทศหรือภายในประเทศก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งระบบนี้จะเป็นระบบมาตรฐานเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ทั้งส่งออกและภายในประเทศเพียงแต่ว่า ส่งออกเนี่ยคู่ค้าเนี่ยบางประเทศเนี่ยเขาจะเข้มงวดมากกว่า
อืมค่ะ
แต่จริงๆแล้วมาตรฐานขั้นต่ำนี่เหมือนกันกับภายในประเทศนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นทางเราจะเห็นว่าเราได้มีการไปจับกุมค้าเถื่อนนะครับหรือว่าไปปราบปรามสัตว์เลี้ยงแดงสุกรอะไรอย่างนี้นะครับก็คืออันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่จะยกระดับนะครับเพิ่มทางเลือกให้กับ
ค่ะ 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 อื
ผู้บริโภคเพื่อให้ผู้บริโภคปลอดภัยนะฮะ
ม ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็ฟังก็คือในช่วงนี้ก็คือสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์เองก็เรียกว่าเข้มงวดขึ้นทุกภาคเลยหมายถึงว่าในทุกส่วนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเข้มงวดตั้งแต่ระดับฟาร์มจนถึงเป็นสถานที่จำหน่ายเป็นเขียงนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่เราทำโครงการหนึ่งไว้คือปศุสัตว์โอเคแล้วปีหน้าเนี่ยนะครับหลังจากช่วงนี้นะครับกระทรวงเกษตรก็มีนโยบายตรวจสอบสินค้าเกษตรยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ทางกระทรวงก็บูรณาการระหว่างกรมวิชาการเกษตรกรมปศุสัตว์กรมประมงนะครับออกตรวจตลาดนะครับออกตรวจสินค้าเกษตรตามตลาดตามห้างต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก็บตัวอย่างไปตรวจทางห้องแลบนะครับ
ค่ะ
แล้วปีหน้านะครับแน่นอนครับปีถัดไปนี้ก็จะมีความเข้มข้นขึ้นไปอีกครับ
2560 ค่ะค่ะ
ครับ
ผู้บริโภคมั่นใจได้
ก็จะเข้มข้นขึ้นกว่าปีนี้อีกครับ
ผู้บริโภคมั่นใจได้
ก็ขอให้ผู้ ครับก็เป็นยุคเป็นช่วงที่มีการยกระดับเรื่องมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
สินค้าเกษตรปลอดภัยอย่างจริงจังแล้วก็เข้มข้นนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างผู้บริโภคอย่างดิฉันเองจะต้องดูอะไรเป็นจุดสังเกตค่ะว่าอันนี้แหละเราผ่านการรับรองละทางด้านของสำนักพัฒนาระบบแล้วเรามาตรฐานสินค้าให้คำอะไรให้ความมั่นใจแบบผ่านการรับรองแล้วเรามันต้องมีเครื่องหมายอะไรดูไหมคะในการที่
อย่างของปศุสัตว์เนี่ย
ผู้ซื้อผู้บริโภคได้เลือกซื้อได้ถูกต้องเนี่ยค่ะ
ครับ เราได้ launch project มาปี2ปีนี่นะครับก็คือเรื่องสถานที่จำหน่ายให้ได้ตราปศุสัตว์โอเคเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเราทำเพื่ออะไรครับปศุสัตว์โอเคเนี่ยเราทำ2แนวทาง
ค่ะ
แนวทางที่1ก็คือ บังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ทำไม่ถูกต้องอย่างเช่นจับลงค่าเถื่อนจับคนที่ใช้สารเร่งเนื้อแดงจับคนใช้
อืม ค่ะ ค่ะ
สารตกค้างในการเลี้ยงสัตว์นะครับ
ค่ะ
หรือว่าจับเนื้อเถื่อนต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือพลังบังคับใช้โดยผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าผู้บริโภค เห็นความสำคัญและใส่ใจเรื่องอาหารปลอดภัยเนี่ย ไม่ไปอุดหนุน ผู้ค้าที่ไม่เข้าระบบครับหรือว่าที่ไปขายที่แบบเราไม่มั่นใจเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเราไม่อุดหนุนตรงนั้นเนี่ยเราไปอุดหนุนที่หน่วยราชการที่กรมปศุสัตว์เขาไปตรวจรับรองให้แล้วที่มีป้ายปศุสัตว์โอเคเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้คนที่เขายังไม่เข้าระบบได้ดีเนี่ยเขาก็อาจจะขายไม่ดีก็อยากจะเข้ามาเข้าระบบนะครับเมื่อมาเข้าระบบแล้วก็เท่ากับกรมปศุสัตว์ก็จะเป็นตัวแทนผู้บริโภคในการตรวจสอบอย่างมีระบบ
ค่ะ
แล้วก็รับรองให้ผู้บริโภคก็
อืม
แยกแยะได้ง่ายๆโดยการดูที่ป้ายอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราสอนผู้บริโภคแนะนำไปว่า ให้เลือกเนื้อหมูเนื้อไก่แบบนั้นแบบนี้บางทีเวลาไปเลือกมันก็ยากนะครับ
ค่ะใช่
อาจจะมองแล้วมันยากเพราะฉะนั้นง่ายๆดูป้ายรับรองอย่างเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ ดูป้ายรับรองอย่างเดียวเลยจบค่ะ
ครับใช่ครับแต่ว่าในป้ายรับรองนั้นเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
หลักของการทำอาหารปลอดภัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ว่าบอกว่าความเสี่ยงเป็นศูนย์ไม่มี
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเข้าระบบเราแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ความเสี่ยงมันจะลดลง
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมีคนดูแลให้
อื
และถ้าเกิดเหตุนะครับมีปัญหาจากการกินอาหารเหล่านั้นหรือมีเหตุข้อสงสัยเราตรวจสอบย้อนกลับได้
ม อ่า
ว่า
มาจากแหล่งไหน
เนื้อสัตว์เหล่านี้มันมาจากแหล่งไหนมาจากฟาร์มไหน
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับถ้าเราอุดหนุนคนที่ทำดีทำถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจเป็นเกษตรกรที่ดี
ค่ะ
ปัญหาทางอ้อมอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมเป็นพิษที่
ค่ะ
ฟาร์มหมูฟาร์มไก่อะไรที่ไปทำอะไรให้ชาวบ้านที่เลี้ยงเนี่ยเขามีกลิ่นเหม็นรำคาญ
อื ม ค่ะ
แมลงวันเยอะเนี่ยเขาก็ต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าแบบนั้นเราก็ไม่รับรอง
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
หรือสถานที่จำหน่ายที่ ทำสกปรกไม่ดีนะครับอยู่ในตลาดหนูหรือหมาขึ้นไปนอนนะครับ
ค่ะ โอ้ที่เคยเป็นข่าวเป็นหนูไป
ครับ
<laughs> กินเนื้อกินอะไรค่ะ
พวกนี้นะครับ เราก็จะไม่รับรองถึงแม้ถ้าเรารับรองไปแล้วแล้วเราตรวจพบว่าเป็นอย่างนี้เราก็จะถอนไม่รับรอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือระบบของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่เป็นลักษณะที่ว่ารับรองแล้วก็ทิ้งไปนะครับ
ค่ะ
พอรับรองแล้วเนี่ยเรามีตรวจสอบทุกปี
อ๋อมีการติดตามผล
ปีละหลายครั้งถูกต้องครับก็มีการเก็บตัวอย่างเนื้อไปตรวจ
ค่ะ ค่ะ
มีการ ตรวจสอบถ้าเราพบว่าผิดมีความผิดเนี่ยนะครับอย่างเช่นเกิดเข้าไปเอาหมูที่มีสารเร่งแดงมาใช้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเจอแบบนี้เราย้อนกลับถึงฟาร์มนั้นโดนลงโทษทางกฎหมาย
อืมอย่างเช่นถึงขั้นแบบไม่หยุดการทำงานไปเลยไหมคะถึงขนาดนั้นเลยไหมคะ
ก็คือจะถอนมาตรฐานฟาร์มแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี
ถอนมาตรฐานมา อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันผิดพระราชบัญญัติอาหารสัตว์ที่เอาไปเลี้ยงหมูนะ
ค่ะ ค่ะ
คือแล้วแม้กระทั่งเนื้อที่อยู่ตามตลาดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติเราตรวจเจอเนื้อว่ามีสารตกค้างเราก็แจ้งความจับได้ตามพรบอาหาร
อืม
ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะค่ะ
จริงๆทุกอย่างมันมีกฎหมายรองรับมีระบบมีระเบียบรองรับแต่ว่าการปฏิบัติเนี่ยก็คือเราก็
ค่ะ
เข้มงวดขึ้นเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเข้มงวดขึ้นเนี่ยแน่นอนครับภาคเอกชนผู้ประกอบการก็อาจจะไม่พอใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาเคยสบายจะขายยังไงก็ได้ทำอะไรก็ได้แต่วันนี้ถ้าผู้บริโภคเรียกร้องบอกแบบนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าจะซื้อไปกินก็ไม่รู้มันมาจากไหนอย่างไร
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่รู้เอาหมูตายไก่ตายมาขายหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นถ้าดูตาสัญลักษณ์ปุ๊บก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยเลย
อืมแล้วจริงๆในช่วงหลังอะคนใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้นเพราะนั้นเขาก็ต้องเน้นดูเรื่องของความปลอดภัยของอาหารหรือว่าวัตถุดิบที่เขาจะซื้อกัน
ใช่ครับคือต้องเข้าใจครับว่า ถ้าเราใส่ใจในการบริโภคเนี่ย
ค่ะ
ระยะยาวเนี่ยนะครับ โรคที่เราเป็นเขาเรียก you are what you eat
ค่ะ
คุณกินอะไรคุณก็จะได้ไปอย่างนั้นนะฮะหรือว่าอาหารเป็นยานะครับ
กินอะไรเข้าไป ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าเรากินอาหารที่เป็นยาพิษมันก็จะเป็นพิษต่อเรา
ค่ะ ค่ะ
งั้นถ้าเราใส่ใจตรงนี้เราก็จะทำให้เราก็ไปลดเรื่องการรักษาเจ็บไข้ได้ป่วยโรคมะเร็งต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้า ร่วมมือกันกับผู้บริโภคและผู้บริโภคเอาด้วยใส่ใจเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันเลือกซื้อที่เราเชียร์หรือที่รับรองเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระบบการเลี้ยงนะครับแม้กระทั่งโรงฆ่าเถื่อนก็จะหมดไป
ค่ะ
หรือว่าโรงฆ่าที่สกปรกเคยเห็นภาพไหมครับแบบฆ่ากับพื้นเธอเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาก็อยู่ไม่ได้เพราะเราแบบนี้เราไม่รับรอง
คืออย่าเน้นของถูกเพราะว่าถูกและอันตรายเหมือนกัน
แล้วก็ คือบางทีมันถ้าเรา
ของบางอย่างเนี่ยมันขายตามตลาดนัดหรือว่าอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้มาตรฐานก็มีใช่ไหมคะที่ดู
ครับคือถ้าแบบที่ไม่มีป้ายเนี่ยไม่ถ้าไม่ได้รับรองนะครับไม่ว่าจะตลาดนั้นหรือที่ไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่า
ของมัน ค่ะ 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 อืม
จริงๆถามว่ากินได้ไหมกินได้
ค่ะ
เพราะว่าเราไปปรุงสุกแต่ว่า
ค่ะ มันจะปลอดภัยไหม
คือถ้าเราไม่ส่งเสริมคนที่ทำให้ดีขึ้นเนี่ยนะครับไม่พัฒนาไม่ยกระดับเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะอยู่แบบเดิมตลอดไป
ค่ะ
แต่ถ้าเรายกระดับขึ้นมาเนี่ยกระบวนการผลิตตั้งแต่ฟาร์มเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะต้องถูกพัฒนาขึ้นมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความปัญหาต่างๆในขั้นตอนตั้งแต่ฟาร์มโรงฆ่าต่างมันก็จะเบาบางลงเพราะเข้าระบบเข้าระเบียบ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันอยู่ที่ผู้บริโภคเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตราบใดผู้บริโภคบอกไม่เป็นไรหรอกฉันกินอย่างนี้มาไม่เห็นเป็นไรเลยฉันกินหมูดิบก็ได้
ทุกอย่างจบ
กินลาบลู่ก็ได้ถ้าอย่างนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ทั้งประเทศนี่มันก็เยอะนะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นก็อยากจะเรียกร้องนะครับท่านผู้ฟังที่เป็นผู้บริโภคด้วยแล้วก็ลูกหลานเราก็บริโภคด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอีก ปีหน้าเนี่ยนะครับเราจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับไข่ออกมาอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือไข่นี่ก็ผู้บริโภคเยอะนะครับทั้งเด็กทั้งผู้สูงวัย
ค่ะ ค่ะ
แต่ไข่เนี่ยเราก็จะต้องดูแลไม่ให้มี อย่างเช่นพวกยาตกค้างนะครับปนเปื้อนมาในไข่
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมีโครงการไข่สดโอเคเปิดตัวออกไปปีหน้าอีกทีครับ
ค่ะก็คือ
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ช่วยยกระดับผู้บริโภคเยอะแต่ผู้บริโภคต้องช่วยตัวเองนะครับต้องร่วมมือกัน
ต้องเลือกต้องพิจารณาต้องดูด้วยว่ามีการรับรองมาตรฐานจากสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ด้วยนะคะตะกี้พูดถึงเรื่องของค่ะ
ครับ บางทีนะครับ
ใช่ค่ะ
บางทีนะครับ เราทำงานเราก็บางทีมันก็อดน้อยใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า บางทีไปจับโรงฆ่าเถื่อนนะครับ
ค่ะ
พอลงในข่าวปุ๊บมันก็จะมีคนไปคอมเมนต์ใช่ไหมครับ บางคนบอกไปคอมเมนต์บอกฉันกินอย่างนี้มาตลอดปีตลอดชาติแล้วไม่เห็นจะเป็นไรแล้วจะไปจับเขาทำไมอะไรเงี้ยนะ คือบางทีเนี่ยมันก็ต่างมิติต่างมุมมองแต่ว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าพลังผู้บริโภคส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าเขาต้องการสินค้าที่ดีนะครับแล้วก็สุขอนามัยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะให้กำลังใจค่ะเพราะบางครั้งบางคอมเมนต์เนี่ยมันอาจจะคือต้องยึดถึงเรื่องของความถูกต้องเพราะว่าประเด็นก็คือว่าต้องการความปลอดภัยกับผู้บริโภคทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะนะคะ
เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่ผู้ผลิตเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับว่า
ค่ะ
เรากำลังจะทำเพื่อคู่คุ้มครองผู้บริโภคซึ่งมันมีจำนวนมากมหาศาล
อืม ค่ะ
แต่ผู้ผลิตบางรายนะครับ ทำโรงฆ่าเถื่อนทำอะไรอยู่เลี้ยงครอบครัวตัวเอง10 คน20คน
ค่ะ ค่ะ
ก็มาบอกว่าไม่ได้ฉันวิถีชีวิตฉันอยู่อย่างนี้อย่ามาจับฉันฉันตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่ปัญหามันคือว่าผู้บริโภคที่กินเนื้อของท่านไปเนี่ยอีกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่ท่านเอาไปขายเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็เดือดร้อนเพราะท่านไม่พัฒนาไม่ทำให้ปลอดภัย
ค่ะ ซึ่งถ้าการพัฒนาขึ้นมามันไม่ได้ค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มสูงมากขึ้นไหมคะสำหรับในส่วนของพวกเขาเอง
อันนี้ ไม่หรอกครับ คือเรื่องความสุขอนามัยเป็นเรื่องความเขาเรียกว่าความใส่ใจครับ
ค่ะ มันลงทุนระยะยาวแต่มันค่ะ
คือไม่ต้องลงทุนมากครับผมยืนยัน
อื มค่ะ
คืออย่างการฆ่าที่สุขอนามัยก็คืออย่าให้ปลูกอย่าอยู่กับพื้นอย่าวางกับพื้น
ค่ะ อา ค่ะ
ดูแลการล้างทำความสะอาดนะครับ
ค่ะ
การแมลงวันมีมิดชิดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันลงทุนโครงสร้างก็ไม่มากนักหรอกครับ
อืม
เราจะไปมองคำว่ามาตรฐานโรงฆ่าที่ดีต้องเป็นแบบโอ้โหมีเครื่องจักรมีอะไรมันไม่ต้องขนาดนั้น
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าคำว่าสุขอนามัยคือเหมือนเราสุขอนามัยแล้วกินร้อนช้อนกลางล้างมืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ กินร้อนช้อนกลางค่ะ
คือเพียงแต่เวลาเราจัดการโรงฆ่าสัตว์เราก็ทำให้มันสุขอนามัยซึ่งสุขอนามัยเนี่ยคนทำเนี่ยก็คือถ้าทำเป็นนิสัยมันก็จะติดว่า
อืม ค่ะ
อันนี้จะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันก็แค่นี้เองครับมันก็ได้สุขอนามัย
ค่ะ โอ้ค่ะ
แต่ที่เขาจับกันมาเนี่ยบางที่ก็คือนั่นก็บนพื้นละพื้นปูนเนี่ยนะฮะ
<laughs> ฟังที่คุณหมอบอกมาแล้วนึกภาพตามค่ะ
ตอนนี้ พอคนกินปุ๊บก็เอาแล้วเราเสียเปรียบเราผู้บริโภคซึ่งมีจำนวนมากเราไม่รู้เลยว่าเขาทำมายังไง
อื ม เอาล่ะต่อไปต้องดูมาตรฐานกันให้แบบมากขึ้นกว่าเดิมละ
ทีนี้ทาง ครับใช่ครับซึ่ง
ค่ะ
ต่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้วหรือต่างประเทศที่เขานั่นนะเขาก็ต้องพัฒนาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อย่างหลายประเทศนะครับโรงฆ่าสัตว์เขาจะมีน้อยมาก
ค่ะ
เขามีโรงฆ่าสัตว์ใหญ่ๆอยู่ไม่กี่แห่งแล้วเขาก็จะมีระบบโลจิสติกขนส่งที่ดีนะครับแล้วก็กระจายไปอันนี้ถ้าสมมติว่าหมู่บ้านหนึ่งก็อยากมีโรงฆ่าทุกแห่งทุกแห่งนี่
อื ม ค่ะ
มันก็จะไม่คุ้มค่านะเพราะว่า
ค่ะ
โรงฆ่าทุกแห่งเนี่ยจะต้องมีพนักงานตรวจโรคสัตว์คือผู้มีความรู้เรื่องโรคสัตว์เรื่อง ความอันตรายต่อ ผู้บริโภคเนี่ยไปตรวจนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ๆเราอยากจะฆ่าสัตว์แล้วเราก็เอาไปขายเลยไม่ได้นะ
อืมไม่ได้นะคะ
ผิดกฎหมายครับต้องมีคนตรวจต้องมีแพทย์ไปตรวจนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะนะคะโอ้
ครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอนี่ได้ความรู้เยอะเลยที่สำคัญจะได้เรียกว่าดูแลตัวเองหมายถึงว่าต้องสังเกตแล้วก็เลือกซื้ออะไรที่มันถูกต้องมากขึ้นนะคะ
ครับครับ ครับผมต้องใส่ใจนะครับ
ค่ะต้องใส่ใจใช่ค่ะ
แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยนะครับในส่วนของที่เป็นเรื่องของเกาหลีเมื่อกี้นะครับเราพูดเรื่องไก่เกาหลีเลยโยงมาเรื่องสุขอนามัยผู้บริโภค
ค่ะ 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 ค่ะ
<laughs> คือตอนนี้นะครับสถานการณ์บ้านเราเนี่ย เรื่องส่งออกไก่อะไรเงี้ยมันก็ดีมาก
อื
เพราะฉะนั้นทุกคนก็
ม
ในกระบวนการอุตสาหกรรมไก่ก็ happy อยู่นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับความเข้มงวดกวดขันในเรื่องของการเลี้ยงมาตรฐานรวมไปถึงเรื่องคุณภาพแล้วก็เรื่องการป้องกันโรคสัตว์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้อง
อืม ให้ความสำคัญ
เข้มงวดตลอดเวลาหยุดไม่ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมครับ
นะคะยังไงขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
สัตวแพทย์อาสา จส.100